NP Breeding สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็มาเจอกับ NPBreeding นะครับ ตอนนี้นะครับ NPBreeding ได้เปิดรับตัวแทนจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่กลุ่มเฟซของเราเลย หรือว่าเข้ามาที่กลุ่ม LINE ของเราเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกลุ่ม LINE กับกลุ่มเฟซที่ทาง NPBreeding เปิดรับตัวแทนนั่นเองเนาะก็มาอธิบายกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายกับ NPBreeding นะครับ ก็ไม่ต้องสมัครนะครับ ไม่ต้องสมัครอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินค่าสมัคร ไม่มีการเก็บเงินในการเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องเปิดบิลนะครับ กับตัวแทนจำหน่าย NPBreeding นะครับ เป็นกันแบบฟรีๆนะครับ ก็ไปบวกกำไรเพิ่มกันได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็สามารถไปบวกกำไรเพิ่มกันได้เลย นะครับ โอเค เราไปดูกลุ่มที่ทางบ้าน ทาง NPBreeding ได้เปิดแล้วนั่นเองนะครับ อันแรกเลยเป็นกลุ่ม LINE นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม LINE ของ NPBreeding นั่นเองนะครับ กลุ่ม LINE ของ NPBreeding ก็จะมีข้อมูลต่างๆของสินค้านะครับ สามารถกดเข้ามาดูที่โน้ตได้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาในกลุ่ม LINE หรือว่า Open Chat ของ NPBreeding แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าของทาง NPBreeding นั่นเองนะ ก็สามารถนำไปขายได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีราคาแจ้งอยู่นะครับ คุณจะไปบวกราคาเพิ่ม 30% 20% ก็แล้วแต่คุณได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการเข้ามาในกลุ่ม LINE นะครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์กลุ่ม LINE ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอก็คลิกเข้าไปกดเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยนะ แล้วก็ทาง NPBreeding ยังมีกลุ่ม Facebook นะครับ กลุ่ม Facebook ที่เปิดขึ้นมานี่เพิ่งเปิดมาก็มีคนเข้ามาแล้ว 23 คนนะครับ ยังไม่ได้ประกาศรับคนเนาะ นะครับ ก็เข้ากันมาแล้วนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่าของ LINE ยังไงนะครับ ใน LINE นะครับ ใน LINE ถ้าเป็น LINE นะครับ ถ้าเป็น LINE ก็ ในการค้นหาสินค้านะครับ ต้องเลื่อนดูแบบนี้นะครับ ไม่สามารถกดค้นหาได้นะสำหรับสินค้านะครับ แต่สำหรับกลุ่ม Facebook นะครับ ทาง NPBreeding ได้ทำการแยกข้อมูลไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าแยกข้อมูลไว้ตรงไหนเนาะนะครับสำหรับถ้าเกิดเข้าในโทรศัพท์ไม่ว่าจะ Android หรือ iPhone นะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาในรูปแบบของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีหัวข้อย่อยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลือกดูได้นะ ก็จะมีเครื่องประดับผม อุปกรณ์งานฝีมือนะครับ ช่อดอกไม้กับพวงมาลัยนะครับ พวงกุญแจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกฎนะ อันนี้เครื่องแต่งกาย แล้วก็แหวนกับต่างหูนะครับ ตอนนี้ทาง NPBreeding ได้ทำการลงสินค้าไว้ชุดแรกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list เก่านะที่เอาลงไว้ให้นะครับ แล้วก็จะมี list ใหม่ทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับ ใครที่อยากเข้ามาในกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวเราแนบลิงก์ไว้ให้เช่นกันนะครับ ในกลุ่ม Facebook นะ ซึ่งกฎกติกาของการเป็นตัวแทนนะครับ ก็มาอ่านกันหน่อยนะครับสำหรับกฎกติกาของการเป็นตัวแทนนะ อันแรกเลยนะครับคำสั่งซื้อที่มีการจัดส่งหรือ ได้รับคำสั่งซื้อมาแล้วนะครับ จะได้รับคืนสินค้าทุกจะไม่รับคืนนะครับ จะไม่รับคืนสินค้าทุกกรณี กรุณาตรวจสอบยืนยันกับผู้ซื้อให้ชัดเจนก่อนแจ้งคำสั่งซื้อกับทีมงานนะครับ เนื่องจากสินค้าได้ปล่อยออกจาก ฮับหรือว่าจากที่ส่งสินค้านะครับ ตรงนี้ทาง ทีมงาน NPBreeding จะไม่รับคืนนะครับ ไม่ว่าจะกรณีใด ๆนะครับ หรือว่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรนะครับ ก็จะไม่รับคืนเนาะ เราจะไม่รับคืนแล้วเราก็จะไม่คืนเงินด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เราต้องยืนยันให้ชัดเจนนะครับ ว่าลูกค้าจะรับเงินจะรับสินค้าไหมนะครับ ตรงนี้ต้องยืนยันให้ชัดเจนเนาะ เพราะว่าเมื่อเราออกจาก ฮับของเราไปแล้ว หรือว่าออกจาก ที่เราเก็บสินค้าไว้แล้วนะครับ พอออกไปแล้วเราไม่สามารถจัดการได้นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของขนส่งเขาแล้วนะครับ ซึ่งขนส่งเขาจะส่งช้าหรือว่าส่งเร็วนะครับ ตรงนี้นะ ทางตัวแทนต้องติดต่อเองนะครับ อันนี้มาดูข้อต่อมานะครับ ข้อต่อมาสินค้าที่จะส่งแล้วตัวแทนจำหน่ายนะครับ สามารถติดตามพัสดุ เองได้ ทางทีมงานของเราจะไม่ทำการติดตามให้เนื่องจากเป็นความรับผิดชอบของตัวแทนจำหน่ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกข้อสำคัญนะครับ เพราะว่าตัวแทนบางท่านนะครับ ตอนนั้นที่เราเปิดรับตัวแทนใหม่ๆนะครับ เราก็ได้ทำการปิดระบบตัวแทนไปเนาะ ตัวนี้เกิดปัญหาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ ให้ทางตัวแทนจำหน่ายนะครับ ติดตามสถานะขนส่งด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าเมื่อเราส่งสินค้าจะมีเลข tracking อยู่แล้วจริงไหมครับ เมื่อมีเลข tracking อยู่แล้วนะครับ ก็ไปสามารถตรวจสอบได้เองเลยนะ ตรงนี้นะครับ สามารถแจ้งกับ ทางลูกค้าได้เลยนะครับว่า ตอนนี้สินค้าส่งไปถึงไหนแล้วนะครับ ถึงจังหวัดไหนแล้วนะครับ ใกล้ถึงลูกค้าหรือยังนะครับ หรือว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับ ส่งไปถึงแล้วนะครับ แล้วลูกค้าไม่รับสินค้าหรือว่าเลื่อนนัดรับนะครับ สามารถติดต่อกับ ลูกค้าของตัวแทนได้เองเลยนะครับ ว่าเกิดปัญหาอะไรทำไมคุณถึงไม่รับสินค้านะครับ ก็สามารถติดต่อพูดคุยกันได้เลยเนาะ ต่อมาเลยนะครับ หากสินค้าส่งถึงปลายทางแล้ว แต่เกิดกรณีสินค้าตีกลับลูกค้าของตัวแทนจำหน่ายไม่รับสินค้าทางทีมงานจะไม่รับสินค้าคืนและไม่คืนเงินทุกกรณีเนื่องจากอยู่นอกความรับผิดชอบของทางร้านทางทีมงานของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่นอกเหนือ สิ่งที่ทางทีมงานของ NPBreeding ต้องรับผิดชอบแล้วนะครับ ในด้านนี้จะเป็นความรับผิดชอบของตัวแทนนั่นเองนะครับ เพราะว่าสินค้าได้ออกจากฮับหรือว่าออกจาก โกดังของเราไปแล้วนะครับ ออกจากพื้นที่เก็บสินค้าของเราไปแล้วนะครับ ส่งไปแล้วอันนี้จะเป็นความรับผิดชอบของทางตัวแทนจำหน่ายแล้วนะครับ พอเวลาส่งออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้ทางตัวแทนจำหน่ายต้องเป็นคนรับผิดชอบนะ กรณีสินค้าตีกลับนะครับ ทางตัวแทนจำหน่ายก็จะต้องรับผิดชอบตรงนี้ไป เมื่อสินค้าตีกลับไปที่ไหน ตีกลับไปที่อยู่ของตัวแทนจำหน่ายนั่นเองนะครับ สมมุติว่าตัวแทนจำหน่ายระบุนะครับ หน้า หน้าพัสดุไปว่าที่อยู่ตรงนี้บ้านเลขที่นี้นะครับ เมื่อสินค้าตีกลับจะกลับไปที่บ้านของลูกค้านั่นเองนะครับ จะกลับไปที่บ้านของลูกค้านั่นเองนะ ฉะนั้นเมื่อสินค้าตีกลับทาง ทีมงาน NP Breeding จะไม่ทำการคืนเงินหรือว่า คืนยอดที่โอนมาให้นะครับ สินค้าจะตีกลับไปที่บ้านลูกค้านะครับ จะไม่ตีกลับมาทาง NP Breeding นะครับ ฉะนั้น NPBreeding จะไม่ทำการรับผิดชอบเนาะ ต่อมาเลยนะครับสำหรับเงินนะครับ เงินทาง NPBreeding ก็จะไม่รับผิดชอบนะครับ เพราะว่า เงินที่โอนมาแล้วนะครับ โอนมาแล้วเมื่อส่งไปแล้วทาง NPBreeding สิ้นสุดความรับผิดชอบตรงที่ว่าส่งเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือทางตัวแทนจำหน่ายต้องมีคนรับผิดชอบเองนะครับ เมื่อส่งไปแล้วลูกค้าไม่รับสินค้า หรือว่าลูกค้าทำการปฏิเสธการรับสินค้า สินค้าต้องตีกลับนะครับ ตรงนี้นะครับจะเกิดปัญหากับตัวแทนจำหน่ายให้ตัวแทนจำหน่ายนะครับทำการ ดีลให้เรียบร้อย คุยกับลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตรงนี้นะครับไม่นั้น ตัวแทนจำหน่ายจะต้องรับผิดชอบไปนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้อต่อมานะครับ ทางเรารองรับเฉพาะขนส่ง Kerry Express นะครับ เนื่องจากตรงนี้นะครับเป็น ข้อสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากบริษัทอื่นๆนะมีการดองของมีการไม่ส่งของนะครับ ซึ่ง Kerry Express มีปัญหาค่อนข้างน้อยนะครับ จากที่ทางทีมงานได้ประสบการณ์มานะครับ ไม่ว่าจะใช้ระยะเวลามา 2 ปีเนี่ยที่เราเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็น JT J&T Express นะครับ อันนี้จะเป็นปัญหามากเลยบริการไม่ค่อยดีนะครับ บางทีก็ไปส่งของลูกค้าบางเขตพื้นที่ก็ไม่โทรแจ้งนะครับ ไปส่งให้เลยเนาะหรือว่าฝากไว้โดยที่เจ้าของยังไม่ได้คุยหรือว่าเซ็นรับเองครับ โดยที่เจ้าของยังไม่ได้รับสินค้านะครับ feedback กลับมาไม่ค่อยดีนะครับ กับทาง NP Breeding ได้ร่วมงานกับทาง J&T Express นะ ค่อนข้างจะ ประสบการณ์ที่เลวร้ายค่อนข้างมากนะ ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ จึงตัดขนส่งของ J&T ออกไปนะครับ ต่อมา Best Express นะครับ Best Express มีปัญหาเหมือนกันนะครับ มีปัญหาเหมือนกันนะในการบริการนะครับ ในการติดตามพัสดุนะ ตรงนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาเลยนะครับ ติดตามพัสดุจะโยนไปทางนู้นทีทางนี้ทีนะครับ บางทีลูกค้าก็โดน คล้ายๆเคสเดียวกับ J&T เลยนะครับ เป็นนั้นว่าประสบการณ์ที่เจอมาก็ไม่ดีเช่นกันนะครับ ดังนั้นก็ ทางร้านจะ ทาง NPBreeding จะตัดอีกขนส่งไปก็คือ Best Express และก็ขนส่งอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Flash Express นะครับ DHL หรือว่าขนส่งอื่นๆที่นอกเหนือจาก Kerry Express ตรงนี้ก็จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ทางเราจึงตัดปัญหานั้นไป นะครับ โดยใช้ขนส่งเดียวก็คือขนส่ง Kerry Express นะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยเจอปัญหาเพราะว่าตอนแรกนะครับ Kerry Express จะมีปัญหา แต่ว่าเขาได้ปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็มีการโทรแจ้ง ลูกค้านะครับโทรแจ้งผู้รับก่อนเสมอนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ตอบรับมาดีมากสำหรับลูกค้านะครับ ที่ทาง NP Breeding ได้ทำการทำธุรกิจมานะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับ ก็สำหรับขนส่งนะก็เน้นไปที่ Kerry Express นะครับที่รองรับนะ ต่อมาเลยนะครับสำหรับตัวแทนจำหน่ายที่เปิดร้านใน Lazada นะครับกรุณาติดต่อทีมงาน Lazada เพื่อเปลี่ยนขนส่งเป็นของ Kerry Express ลิงก์ยื่นแบบฟอร์มเปลี่ยนขนส่ง Lazada นะครับ ตรงนี้นะสำหรับร้านในนะครับ เพราะว่าสินค้าของทาง NP Breeding สามารถนำไปขายได้ที่ทั้ง Shopee Express Shopee นะครับทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada สามารถนำไปขายได้เลยนะครับ เราไม่ปิดกั้นนะไปขายได้เลย เมื่อคุณขายได้แล้วนะครับ คุณปริ้นเอกสารนะครับเป็น PDF นะเป็นไฟล์ PDF นะครับเซฟเอกสารเป็นไฟล์ PDF แล้วก็ส่งให้ทางเพจ NP Breeding ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ NP Breeding ก็จะทำการแพ็คสินค้านะครับแพ็คสินค้าแล้วก็ ทำการแนบเอกสารตรงนั้นนะครับ แปะเอกสารที่ทางลูกค้าตัวแทนนะครับ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายส่งมาให้นะครับก็จะแปะส่งไปให้นะครับ ตามคิวตามออเดอร์ไปนะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ ซึ่งระยะเวลาของการเตรียมสินค้าอยู่ที่ 1-2 วันนะครับ ทุกแพลตฟอร์มนะทาง NP Breeding สามารถทำให้ทันนะครับ ตรงนี้นะก็สามารถส่งแบบฟอร์มส่งเอกสารในการแปะกล่องพัสดุมาได้เลยนะครับ ตรงนี้นะก็ส่งมาได้เลย นะครับ อันนี้อย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปยื่นแบบฟอร์มด้วยนะครับของ Lazada ให้เปลี่ยนขนส่งจากขนส่งเดิมของคุณเป็นขนส่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้ยื่นเปลี่ยนเป็นของ Kerry นะครับ Kerry นะ ถ้าเกิดว่าอยากทราบว่าขนส่งเดิมของคุณเป็นขนส่งอะไรก็สามารถติดต่อกับทีมงานเขาได้เลยนะครับ ว่าขนส่งของตัวเองเนี่ยขนส่งเดิมเป็นขนส่งของอะไรนะครับ ก็สอบถามได้เลยนะ ต่อมาเลยนะครับสำหรับตัวแทนจำหน่ายที่เปิดร้าน Shopee นะครับ หากเปิดร้านใหม่ทางเรานะครับ สามารถส่งบริษัทขนส่ง J&T ได้ 10 คำสั่งซื้อ หากตัวแทนจำหน่ายมีคำสั่งซื้อที่สำเร็จกับบริษัทขนส่ง J&T Express มากกว่า 3 คำสั่งซื้อแล้ว กรุณาติดต่อทีมงาน Shopee เพื่อเปลี่ยนขนส่งเป็นของ Kerry Express ลิงก์ยื่นแบบฟอร์มเปลี่ยนขนส่ง Shopee ก็จะเป็นอันนี้ นะครับ ทำไมเราถึงให้ 10 คำสั่งซื้อนะครับ เพราะว่าทาง Shopee นะครับทาง Shopee เขาต้องให้เราใช้บริการก่อนนะครับสำหรับร้านค้าใหม่ที่เปิดบัญชีเข้าไปเพื่อขายของนะครับ ต้องใช้นะครับต้องใช้บริษัท J&T หรือว่า หรือว่าคำสั่งซื้อที่ต้องส่งกับ J&T ไปก่อนนะครับสักประมาณ 5 คำสั่งซื้อก็ได้นะครับแล้วก็ทำการยื่นทำการเปลี่ยนนะครับเนื่องจากประสบปัญหาอะไรเราก็ใส่ให้เต็มที่เลยครับส่งช้านะครับส่งช้าติดต่องานช้าตรวจสอบไม่ได้นะครับ ติดตามพัสดุ ล่าช้าหรือว่า ส่งของแล้วลูกค้าไม่รับสินค้านะครับ ส่งของแล้ว ลูกค้ามีติดต่อกลับมาไม่ค่อยดีนะครับบอกว่าส่งค่อนข้างช้านะครับหรือว่าการบริการไม่เหมือนที่อยู่ในระบบคือในระบบคือส่งดีเลยนะครับแต่การบริการนอกระบบบริการไม่ดีนะครับบริการไม่ดีหรือว่าเราติดต่องานหรือว่าไปติดต่อข้อมูลนะครับ บริการไม่ดีตรงนี้นะครับหรือว่า ปัญหาเซ็นรับเองโดยที่ลูกค้ายังไม่ได้รับของนะครับตรงนี้ก็สามารถรายงานไปได้เลยนะครับตรงนี้เนาะนะครับแนะนำให้เปลี่ยนนะครับให้เปลี่ยนเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีคำสั่งซื้อมากกว่า5คำสั่งซื้อที่สำเร็จแล้วหรือว่ามากกว่า3คำสั่งซื้อที่สำเร็จแล้วนะครับก็ทำการยื่นทำการเปลี่ยนเลยถ้าเกิดเขาไม่ให้เปลี่ยนนะครับก็พยายามพูดให้เขาเปลี่ยนให้ได้นะครับเพราะว่าทาง Shopee เขาจะบังคับไม่ให้เราเปลี่ยนนะครับปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับกับทาง Shopee นะครับยังไงเราก็ยืนยันให้เปลี่ยนให้ได้นะครับตรงนี้เนาะ นะครับเปลี่ยนเป็นของ Kerry ให้ได้นะครับตรงนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นกฎของทาง NP Breeding นะครับกับตัวแทนจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนนะครับให้เราพยายามเปลี่ยนเป็นของ Kerry Express นะครับตรงนี้เนาะเพื่อที่จะไม่ประสบปัญหา ในระยะยาวนะครับตรงนี้เนาะ นะครับอันนี้ก็จะเป็น หน้าของตัวแทนจำหน่ายนะครับก็เข้ามาดูได้นะครับก็จะมีสินค้านะครับที่ทาง NP Breeding ได้ทำการลงไว้ให้นะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับตรงนี้เนาะนะครับหรือใครที่เข้ามานะครับต้องการค้นหาสินค้านะครับสินค้าที่เราไปขายสมมุติว่าเราไปขายเนี่ยมีเลข tracking มีเลขตัวเลขสินค้าอะไรนะครับเราก็สามารถ คัดลอกไปได้นะครับคัดลอกไปนะครับคัดลอกไปค้นหาได้เลยนะครับก็ไปกดค้นหาข้างบนได้เลยนะครับจากนั้นนะครับก็วางไปเลยนะครับวางในช่องค้นหาไปเลยนะ วางเลขสินค้าไปเลยจากนั้นกดค้นหานะครับ พอค้นหานะครับเราก็จะเจอสินค้านะครับที่มีตัวเลขนะครับนี่ก็จะเจอเนาะตรงนี้ก็จะค้นหาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับกับ กลุ่มตัวแทนจำหน่ายของ NP Breeding ใน Facebook นะครับก็จะค้นหาได้ง่ายเนาะนะครับแต่แนะนำให้เข้าไว้2ที่นะครับกับกลุ่ม LINE กับกลุ่มเฟซนะครับเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าเฟซล่มก็สามารถใช้งานใน LINE ได้หรือว่า LINE ล่มก็สามารถใช้งานในเฟซได้นั่นเองนะครับก็สามารถเข้ามาได้นะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้โอเคกลับไปที่กลุ่มของ ของ NP Breeding นะครับ กลุ่มตัวแทนของ NP Breeding เนาะ นะครับ ในการใช้งานของกลุ่มตัวแทนจำหน่ายของ NP Breeding ใน Facebook จะใช้งานได้หลากหลายกว่านะครับ นั่นก็คือว่าสามารถกดเลือกหมวดหมู่ได้นะครับ แล้วก็สามารถค้นหาสินค้าที่เราเอาไปลงขายหรือว่ามีคำสั่งซื้อได้นะครับ ทุกครั้งที่เราจะสั่งนะครับ ที่เราจะสั่งซื้อนะครับ ให้ตัวแทนจำหน่ายนะครับ แชร์ไปด้วยนะครับ กดแชร์ไปที่แชทของ NP Breeding นะครับ ว่าเป็นสินค้าตัวนี้นะครับ NP Breeding หรือว่าทีมงาน NP Breeding จะได้ทำสินค้าถูกแล้วก็แพ็คสินค้าถูกนะครับ แชร์ไปเลย กดแชร์ไปที่แชทได้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับ กดแชร์ไปที่แชทได้เลยทาง NP Breeding ก็จะทำการทำสินค้านะครับ แล้วก็แจ้งข้อมูลไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะ หรือว่าของใครขายผ่าน Lazada หรือว่า Shopee นะครับ ก็สามารถส่งเอกสารในการแปะกล่องพัสดุไปที่ เพจหรือว่าที่แชท NP Breeding ได้เลยนะครับ ก็จะทำการแพ็คของให้ส่งของให้นะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกฎกติกาแล้วก็การเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ อย่าลืมนะครับ NP Breeding ไม่เก็บเงินอะไรเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอกลุ่มอื่นที่อ้างว่าเป็น NP Breeding นะครับ อันนั้นไม่ใช่กลุ่มของเรานะครับ อันนั้นเป็น ไม่ใช่กลุ่มของเรานะ ไม่ใช่นะครับ อันนั้นเป็นแอบอ้างนะครับ อันนั้นแอบอ้างเนาะ NP Breeding ก็คือกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับ ของเราจะมีกลุ่มเดียวนะครับ ปกก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะมีทีมงานนะครับ ต้องติดต่อเพจได้นะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับ ต้องติดต่อเพจได้นะครับ การโอนเงินการอะไรนะครับ ต้องอยู่ขึ้นอยู่กับเพจนี้เท่านั้นนะครับ เพจอื่นไม่เกี่ยวนะครับ ดูได้เลยนะครับ @npbreedingshop นะครับ ต้องเป็นแอดแบบนี้เท่านั้นนะ ถ้าเกิดเป็นอันอื่นขึ้นมานั่นคือแอบอ้างนะครับ เช็คดูให้ดีนะครับ อันนี้นะก็จะเป็นกลุ่มที่สามารถติดต่อข้อมูลได้ แล้วก็สามารถสอบถามปัญหาต่างๆกับ NP Breeding ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่แน่ใจว่ากลุ่มที่เข้ามาเนี่ยใช่หรือเปล่า ก็สามารถสอบถามไปที่เพจ NP Breeding ได้นะครับ ก็จะมีทีมงานตอบกันอยู่เนาะนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะตรงนี้นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่อยากเข้าเป็นตัวแทนจำหน่ายกับ NP Breeding นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแนบลิงก์กลุ่มตัวแทนจำหน่ายของ Facebook ไว้ให้ แล้วก็จะแนบลิงก์กลุ่มตัวแทนจำหน่ายของ Line Open Chat ไว้ให้นะครับ ก็สามารถเข้ามากันได้เลยนะครับ ในการดูสินค้าแล้วไปขายนะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าเราจะมาดูวิธีการขายกันยังไงนะครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าว่าเราจะลงอะไรกันอีกนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ